If you say the word, darling, I'll be your man. Just let me hold your hand. If you want it all, take what you can. Just let me hold your hand. If you say the words, darling, I'll be your man. Just let me hold your hand.
เทปครับ
เซ็ตเซ็ต
เพราะมันมองจากข้างหลังมันไม่เห็นมันเหมือนก้มหน้าไง
โอเคครับ
เป็นไงฮะได้เป็นเจมส์ดีนบ้าง
แป๊บเดียวพี่
รู้สึกสนุกดีครับ ปกติในชีวิตจริง เป็นคนตรงข้ามกับผมนะผมไม่ค่อยจะเป็นแนว
เออ
จิกโก้สักเท่าไหร่
ก็เลยยากเลยซีนเมื่อกี้
ก็เลยไม่เคยเห็นดีกว่า เออ ไม่เคยเห็น สนุกดีสนุกดี
โยน
แต่ตรงนี้ได้อยู่
มา แต่ว่าพี่เอ็กซ์ต้ายังอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวไปเดินหน้าลงหนังต่อนะคะ Action
โอเคเอาเราพร้อมแล้วเด้อ เนี่ยผมโยกหน้าเนี่ยไม่มาพยายามเล่นทางนั้นมากไปมาก
อ่ะแล้วก็ชะลอแล้วก็ชะลอถูกไหมเออ
ไปเลยสวิงมาหน้า อยู่นะตรงนี้นะ
เพราะฉะนั้นเราว่ามวลรวมอ่ะลดช้าลงได้
ได้
ไม่จำเป็นต้องเป็น speed ที่เร็ว เพราะว่าเราอยากได้ mood ภาพ คำว่าตอนเร่งก็ไม่ต้องเร็วมากอะไรเงี้ยมันจะได้แบบ แล้วมันมีช็อตที่ใช้ได้คือต้องตึก มันต้องหาตึกกว่านี้นิดนึงนะ
ไม่จริงๆ จังหวะที่เราใช้ได้จริงๆคือบนสะพาน
ยากไหมคะสำหรับซีนที่ต้องลิกรถ
ลิกไม่ยากแต่ว่าเป็น choice ในการ perform มากกว่าว่าเฮ้ยตัวละครหรือว่าจังหวะอะไรมากกว่า ตอนลิกมันไม่ยากหรือมันไม่ได้ขับอะไรเลยแล้วก็ ไม่ต้องพะวงเรื่อง รถข้างๆ
โอเคครับ
อย่างนี้นะ
สนุกสนุกแล้วไงต่อ
อันนี้ ซึ้งซึ้งรักกัน
ซึ้งซึ้งโอเค
couple
ซึ้งซึ้งซึ้งทำงี้ไม่ได้เหรอ
couple นี่ไงสองคน
ฟังไปแล้วก็ซาบซึ้งไปเนาะเข้าไลน์พี่นกค่ะ
แต่ต้นนะขอซ้อมช่วงเต้น
ลุยเลยมันมัน
เหนื่อยแต่สนุกนะเหนื่อยเหนื่อยแบบสนุกสนุกมากเพราะว่าได้ปลดปล่อยความรู้สึกก็คือเราอินเพราะว่าในซีนเราอินกับลาออกจากวงของเลนนอนคือช่วงนั้นเขาเป็นยุคที่ว่า เลนนอนกำลังอุทิศอะไรให้กับ เรื่องของสุขนิยม เรื่องของความฮิปปี้ของอะไรเงี้ยเราก็อินมากๆในฐานะธันวานะก็รู้สึกอินไปเรื่อยๆ enjoy ท่าเต้นอะไรก็ว่าไปมีแนวเซิร์งบ้าง มีแนว ฮิปปี้บ้างที่เรารู้สึกที่เราเคยเห็นมาตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเราเสพงานพวกนี้อยู่แล้ว
Today and forever.
พี่ครับ ไปโรงพักกันหมดเนี่ย ไป ไป เฮ้ยอะไรใจเย็นหยุดหยุด
พี่ทำลาย reverse
เรื่องเสียงเมื่อกี้ที่รอดมาได้ไม่ใช่เพราะความรู้
หรือแค่คัดค้านอยู่ในกรุงเทพคนเดียว
แสดงว่าการวางนโยบายแล้ว
ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศอยู่ที่ 22.1% ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของระดับภูมิภาคอยู่ที่ 0.61
ยังไงผมต้องขอตัวก่อนนะครับคุณริน แล้วก็ กลับมาทุกท่านมากๆเลยครับยินดีที่เจอครับสวัสดีครับ